ดวงชะตาชาวปีระกา ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวปีระกา พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์และปัญญาที่เฉียบคม ซึ่งเป็นจุดเด่นของคุณ จะถูกกระตุ้นให้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันภายใน ที่ชวนให้ต้องการก้าวไปข้างหน้า แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา ด้านการงาน ความท้าทายที่ซ่อนโอกาส เดือนนี้ด้านการงานของคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจ คุณอาจจะพบว่าภาระงานที่เพิ่มขึ้น หรือความรับผิดชอบที่หนักขึ้นกำลังรอคุณอยู่ แต่นี่ไม่ใช่สัญญาณเตือนภัย กลับกันมันคือโอกาสทองที่จะแสดงให้คนรอบข้างเห็นถึงศักยภาพอันแท้จริงของคุณ สำหรับชาวปีระกาที่ทำงานประจำ คุณอาจจะถูกมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ หรืออาจจะได้รับการเสนอให้ทำงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจถูกขอให้นำเสนอแผนงานครั้งใหญ่ ต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง หรือถ้าคุณอยู่ในฝ่ายขาย คุณอาจจะได้รับความไว้วางใจให้เจรจาต่อรองกับลูกค้ารายใหญ่ที่มีมูลค่าสูง สิ่งเหล่านี้อาจฟังดูน่ากดดัน แต่จงจำไว้ว่าความสามารถในการวิเคราะห์ และไหวพริบปฏิภาณของคุณ นั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีความเข้าใจผิด หรือข้อขัดแย้งเล็กน้อยเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน การพูดจาอาจจะรู้สึกตรงไปตรงมาหรือเฉียบคมจนเกินไป โดยไม่ตั้งใจ คุณอาจต้องหัดชะลอความคิดลงก่อนที่จะพูดออกไป และลองมองสถานการณ์จากมุมของผู้อื่นบ้าง สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการขยายฐานลูกค้าใหม่ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอความร่วมมือที่น่าสนใจจากพันธมิตรทางธุรกิจ หรืออาจมีโอกาสในการเข้าถึงตลาดใหม่ที่ไม่เคยคิดมาก่อน แต่จงใช้ความระมัดระวังในการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงใด ๆ อ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหากจำเป็น ด้านการเงิน การบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด ด้านการเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในระดับที่มั่นคง แต่ต้องใช้ความรอบคอบในการจัดการมากกว่าปกติ รายได้ของคุณมีแนวโน้มที่ดี อาจมีเงินพิเศษเข้ามาจากการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา หรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ในขณะเดียวกัน รายจ่ายก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากจะซื้อของบางอย่างที่มีราคาแพง ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามานาน เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ เครื่องประดับ หรือแม้แต่การลงทุนในคอร์สเรียนเพื่อพัฒนาตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไม่ดี แต่คุณควรชั่งน้ำหนักให้ดีว่า สิ่งนั้นเป็นความจำเป็นจริง ๆ หรือเป็นแค่ความต้องการชั่วคราว คำแนะนำสำคัญคือการวางแผนการเงินให้รัดกุมมากขึ้น ลองจดบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันให้เป็นนิสัย คุณจะพบว่ามีเงินรั่วไหลไปกับค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่เมื่อรวมกันแล้ว กลายเป็นจำนวนที่มากพอสมควร ยกตัวอย่างเช่น การสั่งอาหาร Delivery ทุกวันแทนที่จะทำกินเอง หรือการสมัครสมาชิกแพลตฟอร์มต่างๆ ที่จริงแล้วไม่ได้ใช้บ่อยนัก สำหรับเรื่องการลงทุนในเดือนนี้เหมาะกับการเก็บสะสมมากกว่าการเสี่ยงภัย ถ้าคุณกำลังคิดจะลงทุนในสิ่งใหม่ๆ ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วน อย่าตัดสินใจเพียงเพราะคำชักชวนจากคนอื่น หรือเพราะเห็นว่าคนอื่นประสบความสำเร็จ การลงทุนที่ดีที่สุดในช่วงนี้คือการลงทุนในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การดูแลสุขภาพ หรือการสร้างเครือข่ายทางสังคมที่มีคุณค่า นอกจากนี้หากคุณมีหนี้สินค้างอยู่ในเดือนนี้ เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนจัดการกับมัน ไม่จำเป็นต้องชำระหมดในคราวเดียว แต่การมีแผนที่ชัดเจนว่าจะทยอยจัดการอย่างไร จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมั่นคงทางการเงินมากขึ้น ด้านความรัก บทเรียนแห่งการเข้าใจ สำหรับคนโสดอยู่ในช่วงนี้ใกล้ สำหรับคนโสด ชาวปีระกาที่ยังโสดอยู่ จะพบว่าเดือนนี้มีเสน่ห์และดึงดูดใจผู้อื่นได้ง่ายกว่าปกติ คุณมีพลังแห่งความมั่นใจและเสน่ห์ลึกลับที่ทำให้คนรอบข้างสนใจ อาจมีคนเข้ามาจีบ หรือแสดงความสนใจในตัวคุณเพิ่มขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องระวังไม่ให้ตัวเองหลงไหลไปกับความสนใจเหล่านั้น จนลืมมองให้ลึกลงไปว่าอีกฝ่ายเป็นคนอย่างไรกันแน่ คุณอาจจะพบคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดมาก่อน เช่น ในงานสังสรรค์ของเพื่อนเก่า ในคลาสเรียนหรือเวิร์กช็อปที่เข้าร่วม หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อาจจะดูน่าตื่นเต้น และมีพลัง แต่จงให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจอะไรที่จริงจัง บางคนอาจจะพบว่าคนที่เคยคบกันมาหรือเคยสนใจกันในอดีต กลับมาติดต่อหาอีกครั้ง สถานการณ์นี้อาจจะทำให้คุณสับสนว่า ควรจะให้โอกาสอีกครั้งหรือไม่ คำตอบอยู่ที่ว่าเหตุผลที่ทำให้แยกทางกันในอดีตนั้น ได้รับการแก้ไขแล้วหรือยัง อย่าตัดสินใจด้วยความคิดถึงหรือความเหงา แต่จงใช้เหตุผลประกอบด้วย การเป็นคนโสดในช่วงนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรีบหาคู่ให้เจอ บางครั้งการใช้เวลาเพื่อพัฒนาตัวเองและเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น กลับเป็นการเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับความรักที่ยั่งยืนในอนาคต สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ชาวปีระกาที่มีคู่แล้ว จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงทดสอบความเข้าใจและความอดทนในความสัมพันธ์ คุณและคู่ของคุณอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับอนาคต หรือการวางแผนชีวิตร่วมกัน ความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ อาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาร้ายแรง มันเป็นเพียงช่วงเวลาที่ทั้งคู่ต้องเรียนรู้ที่จะฟังและเข้าใจกันให้มากขึ้น ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นบ่อยที่สุดคือเรื่องการสื่อสาร คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพยายามจะสื่อ หรือคู่ของคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเขาเท่าที่ควร สิ่งที่จะช่วยได้คือการหาเวลานั่งคุยกันอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่คุยเรื่องงานหรือกิจวัตรประจำวัน แต่คุยถึงความรู้สึก ความฝัน และสิ่งที่แต่ละคนต้องการในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคู่ของคุณมีความเครียดจากการทำงาน พยายามเข้าใจและให้การสนับสนุน แม้ว่าคุณเองก็จะยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเองก็ตาม การแสดงความเอาใจใส่เล็กๆ น้อยๆ เช่น การถามถึงความรู้สึก การช่วยแบ่งเบาภาระในบ้าน หรือแม้แต่การกอดและบอกว่า คุณเข้าใจ สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเล็กแต่มีพลังมาก สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่จริงจัง เช่น การหมั้น การแต่งงาน หรือการมีลูก เดือนนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่สุดในการตัดสินใจครั้งใหญ่ ไม่ใช่เพราะมันไม่ดี แต่เพราะทั้งคู่ควรใช้เวลานี้ในการสื่อสารและทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ก่อน เมื่อรากฐานแข็งแรงแล้ว การตัดสินใจครั้งใหญ่จะง่ายและมั่นใจมากขึ้น อย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังวางแผนสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องหยุดหรือเลื่อน แค่ให้แน่ใจว่าทั้งคู่ได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมา และมีความเข้าใจที่ตรงกันในทุกประเด็นสำคัญ โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาจะได้เรียนรู้และเติบโต ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงินหรือความรัก ความท้าทายที่เกิดขึ้น ล้วนแต่มาพร้อมกับบทเรียนที่มีค่า การใช้ความรอบคอบ ความอดทนและสติปัญญาที่เป็นจุดแข็งของคุณ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้ด้วยดี และเมื่อเดือนนี้ผ่านพ้นไป คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแกร่ง และมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิม จงเชื่อมั่นในตัวเองและในเส้นทางที่คุณเลือก แต่อย่าลืมว่าการรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้าง และการเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ความสมดุลระหว่างความมั่นใจและความอ่อนน้อมถ่อมตน จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้